บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สวัสดีครับ คุณเห็นด้วยกับข้อเท็จจริงที่ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาหรือไม่ สมมุติว่านี่คือคุณที่กำลังเซ็งกับการจราจรในเมือง ระหว่างเลี้ยวเข้าซอยบ้าน ความหงุดหงิดข้างต้นอาจทำให้คุณขับรถแย่ๆ แล้วสมมุติว่านี่ก็คือคุณที่กำลังเดินไปซื้อเป๊ปซี่ปากซอยแบบไม่ดูตามม้าตาเรือ ครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะทำอย่างไร
ทำประกันดิ
ครับ ทำประกันและต้องเป็นประกันภัยภาคบังคับ การประกันภัยรถภาคบังคับ หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อพรบ แล้วคุณรู้ไหมว่าพรบคืออะไร
พระราชบัญญัติ
ประกันภัยรถภาคบังคับหรือพรบนั้น คือประกันที่กฎหมายกำหนดว่ารถทุกคันต้องทำเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ ผู้โดยสาร คนเดินเท้า รวมไปถึงทายาทของผู้ประสบภัย
ทำไมต้องบังคับอ่ะ
การทำพรบนั้นสำคัญนะครับ เพราะนอกจากที่กฎหมายบังคับแล้ว สิ่งนี้จะเป็นการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ เป็นหลักประกันให้กับโรงพยาบาล เป็นสวัสดิสงเคราะห์จากรัฐ แถมยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยและครอบครัว อืม มีความสำคัญมากจริงๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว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  นี่ก็แปลว่าคนขับรถเก๋งเท่านั้นนะดิที่ต้องทำพรบ อืมไม่แฟร์เลย
ครับซะที่ไหนล่ะ พูดเลยว่าทุกคนครับ ทุกคนที่เป็นเจ้าของรถ เป็นผู้ครอบครองในฐานะผู้เช่าซื้อรถ คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับรถเก๋ง มอเตอร์ไซค์ รถเมล์สามล้อตุกตุก รถบรรทุก รถพ่วง รถบด รถอีแตน คุณก็ต้องมีพรบครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าพรบคืออะไร รู้ว่าถ้าเรามีรถก็ต้องทำพรบ ทำพรบก็เพราะว่ากฎหมายบังคับให้ทำ แต่เราอาจจะลืมความสำคัญที่แท้จริงของมันไปหรือเปล่า เมื่อคุณทำ คุณปลอดภัย ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวคุณ แต่รวมถึงที่คุณใส่ใจผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอีกด้วย
อืม ยังรอ
Okay. อย่าลืมนะครับ ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจพรบ.
บันทึกลึกลับ
What you got going on?
K five Diesel. Trick or treat, it's time to bring out the offbeat. This Halloween night, you're sure to have a fright. The weirdest can't wait to spook you, and the creepiest are going to stalk you. So scream all you want, if you want them to haunt. Join us if you dare for a Halloween scare. Halloween Gone Wild starts October twenty-sixth, Monday to Sunday night at eleven twenty-five on Nat Geo Wild.
บันทึกลึกลับ
กว่าหนึ่งปีของความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานการทอผ้า ซึ่งนอกเหนือจากความเพียรพยายามในการใช้ทักษะความรู้ ภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ เพื่อให้ได้มาซึ่งผืนผ้าที่สวยงามและทรงคุณค่าแล้วนั้น จุดมุ่งหมายของการทอผ้าขึ้นมาแต่ละผืน ก็ล้วนแต่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน นอกเหนือไปจากความเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของชีวิต บางก็เพื่อใช้ในครอบครัว อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก บางก็ทอขึ้นเพื่อใช้ในพิธีกรรม อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อ ซึ่งต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตในสังคม ความรัก ความเชื่อ และความศรัทธา ได้ถูกถ่ายทอดเป็นเรื่องราว ผ่านกระบวนการวิธีการทอผ้า และวัตถุประสงค์ในการนำมาใช้ ดังนั้น ผ้าทอแต่ละผืนจึงแฝงไว้ด้วยความหมายให้ชวนย้อนติดตาม นอกจากนี้แล้ว ลายผ้ายังบอกถึงบรรดาศักดิ์ของผู้สวมใส่ อาทิ ผ้าปูม ผ้ายก ผ้าลาย ผ้าชนิดเหล่านี้เป็นผ้ายกราชสำนัก ขุนนางผู้ที่มีบรรดาศักดิ์น้อย ก็สวมใส่ผ้าที่มีลายน้อย ส่วนขุนนางที่มีบรรดาศักดิ์สูง ก็จะสวมใส่ผ้าที่มีลายมากตามลำดับ ผ้าโฮ คำว่าโฮ แปลว่าน้ำไหล แฝงไว้ด้วยลวดลายอันมีลักษณะคล้ายงูเหลือม อันเป็นสัญลักษณ์มงคล แห่งฤดูกาลธรรมชาติและความสมบูรณ์ ส่วนผ้าสาคู คำว่าสา หรือซา หมายถึงการทอ แปลว่ายกขึ้น เป็นการยกขึ้นทีละคู่ ผ้าโฉนดเลิก หรือผ้าลายลูกแก้ว ก็แปลว่ายกเหมือนกัน แต่เป็นผ้าลายยกดอก และผ้าลายกระเนียวหรือผ้าหางกระรอกเป็นผ้าที่เรียกตามลักษณะการพันไหมตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปให้เป็นเส้นเดียวคำว่ากระเนียวแปลว่าพันกัน เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวผ่านไป ฤดูแห่งการถักทอก็เริ่มต้นขึ้นอันนับจากการปลูกหม่อนเพื่อใช้ในการเลี้ยงไหม หม่อนมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Malus alba Linn หรือ M. indica Linn และ Mulberry หรือ White Mulberry เป็นชื่อเรียกทางสามัญ หม่อนเป็นพืชที่มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นประเภทพุ่มสูงประมาณ สองถึงห้า เมตรใบเป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจ ขอบจักฟันเลื่อยผิวสากสีเขียวเข้มเส้นใบตามยาวสามเส้นมีดอกเล็กๆกลมเป็นช่อแท่งกลมเล็กๆยาวหนึ่งนิ้วผลกลมเล็กๆเมื่อสุกสีน้ำตาลดำเป็นพวงสามารถรับประทานได้ สำหรับหม่อนที่ใช้ปลูกกันนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกสรรเช่นหม่อนส้ม หม่อนไผ่ หม่อนคุณไผ่ หม่อนแก้วอุบล หม่อนแก้วชนบท และที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายคือหม่อนน้อยและหม่อนตาดำเพราะเป็นพันธุ์ที่มีใบใหญ่และดกนั่นเอง เมื่อปลูกหม่อนแล้วการเลี้ยงไหมจึงเกิดขึ้นวงจรชีวิตของหนอนไหมกว่าจะแก่เต็มวัยเป็นดักแด้พร้อมชักใยให้เส้นไหมนั้นต้องใช้เวลาฟูมฟักกว่า สี่สิบ วันเพื่อให้ได้มาซึ่งไหมที่สมบูรณ์และมีคุณภาพ จากดักแด้สู่เส้นไหมสีทองกระบวนการนี้เราเรียกว่าการสาวไหม เมื่อได้เส้นไหมน้อยมาแล้วจากนี้เส้นไหมน้อยก็จะถูกนำไปสู่การฟอกเพื่อการล้างกาวไหมออกทำให้ได้มาซึ่งเส้นไหมสีอ่อนหรือจางลงกว่าเดิม เมื่อไหมน้อยมีสีที่จางลงการสร้างสรรค์ลายและให้สีกับเส้นไหมในขั้นตอนการย้อมก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ทั้งนี้เพื่อเพิ่มสีสันและความสวยงาม การย้อมผ้าของกลุ่มจันทโสมาการใช้วัสดุที่ได้จากธรรมชาติเท่านั้นโดยแม่สีหลักทั้งสามสีอันได้แก่ สีแดงนั้นได้จากครั่ง สีเหลืองได้จากแก่นแกแล และสีน้ำเงินนั้นได้มาจากครามสีที่ได้จึงดูสวยงามและเป็นธรรมชาติ เมื่อเส้นไหมหลายร้อยพันเส้นถูกรวมกันอยู่บนกี่ทอ นั่นก็หมายความว่าเส้นไหมเหล่านี้พร้อมแล้วที่จะถูกถ่ายทอดลวดลายอันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ ความประณีต และพิถีพิถันของชาวบ้านผ่านผ้าทอ สำหรับกลุ่มจันทโสมา เรารู้จักกันดีในนาม กลุ่มทอผ้าไหม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ตะกอ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นกลุ่มที่มีการอนุรักษ์และฟื้นฟูการทอผ้ายกทองชั้นสูง โดยการรวมกลุ่มกันของชาวบ้าน โดยมีอาจารย์วีรธรรม ตระกูลเงินไทย เป็นผู้นำ เมื่อรัฐบาลเห็นถึงศักยภาพของกลุ่มทอผ้าไหมจันทโสมา จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศ ทอผ้าสำหรับตัดเสื้อผู้นำ และผ้าคลุมไหล่ แก่คู่สมรสผู้นำกว่า ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจของการประชุมผู้นำเอเปกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบห้ารอบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้านแห่งนี้ยังได้รับความไว้วางใจให้ออกแบบผ้าและทอผ้าไหมเพื่อนำไปตัดเป็นผ้าคลุมพระอังสาแด่พระราชอาคันตุกะที่เสด็จมาทรงร่วมงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ด้วย ทั้งยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ออกแบบเครื่องแต่งกายโขนในชุดตัวละครในทั้งหมดขึ้นใหม่ เพื่อสำหรับใช้ในการแสดงโขนหลวงเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา จากสายใยนับร้อยนับพันเส้น เกิดเป็นผืนผ้าที่ร้อยเรื่องราววิถีชีวิต จากนามธรรมสู่รูปธรรมได้ นอกจากทักษะความรู้ ภูมิปัญญา และประสบการณ์ที่ได้สั่งสมมาแล้ว ความรัก ความตั้งใจที่จะถ่ายทอดผลงาน อันแสดงให้เห็นถึงความวิจิตรของงานศิลปะที่เกิดจากวิถีชีวิตคนไทยสู่สากล
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับพิสดารและตำนานความเชื่อส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้ บันทึกลึกลับ